วันใดที่เราขาดสติจำสิบห้าบทเรียนนี้ไว้เตือนตัวเองนะครับอย่างแรกเลยจงยึดมั่นในการทำความดีแต่ก็ควรทำดีให้ถูกคนนะครับสองจำไว้เลยนะครับว่าคำสัญญามันก็เป็นแค่เพียงลมปากเชื่อถือไม่ได้ครับสามดีให้พอดีเพราะว่าบางคนไม่ได้เห็นเราดีแต่เห็นว่าเราโง่สี่คนที่น่านับถือนั่นก็คือคนที่รู้จักให้เกียรติผู้อื่นห้า จำไว้ให้แม่นนะครับร่างกายของเราไม่มีร่างที่สอง หกใครดีกับเราก็จงดีตอบเขาและเจ็ดใครไม่ดีกับเราก็อย่าไปเสียเวลาด้วยแปดครับหัวใจของเรามีพื้นที่จำกัด อะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ก็เคลียร์ออกไปบ้างเก้าเพื่อนแท้คือคนที่ทำกับเราเหมือนเดิมทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังสิบคนที่อิจฉาริษยาคนอื่นนั่นคือคนที่เต็มไปด้วยความทุกข์สิบเอ็ดอนาคตน่ะมันเป็นเรื่องที่เราวางแผนได้แต่จงเอาตัวเองอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดสิบสองจำคนที่อยู่กับเราในวันที่เราล้มเพราะว่าเขาใช้หัวใจอยู่กับเราสิบสามเรามีแบบเดียวในโลกเห็นคุณค่าและเห็นความสำคัญของตัวเองได้แล้วซึ่งสิบสี่เราต้องเป็นในแบบตัวเองเลิกพิสูจน์ตัวเองกับคนอื่นซะเถอะและสุดท้ายสิบห้าเรื่องพื้นฐานที่ต้องจำไว้ให้แม่นนั่นก็คือไม่มีใครรักเราไปกว่าครอบครัวอีกแล้วเก็บสิบห้าข้อนี้ไว้เตือนสติตัวเองนะครับเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น